เทหมดเลยป่ะคะ
เทเลยค่ะ
เทเลยนะ
จับผ้าสองผืน
ฮะฮะฮะ
เขย่าระวังมือ ร่อน อย่าปล่อยมือนะคะ
เฮ้ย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 
กะทิหยอดจาก
กะทิ
วงในออกวงนอก
อุ้ยอุ้ย คืออุ้ยอุ้ย
ล่าเลยวนเลยค่ะ
อ๋อราดอย่างนั้นเลยก็ได้เหรอคะ อ๋อเอ๊ะหนูทำกะทิหกหนูขอโทษ
พอก่อน ใส่ไส้ค่ะ
อันนี้คือใส่ตรงไหนยังไงก็ได้เลยเหรอคะ
หนูใส่เลยคนละฝั่ง
อ๋อ
อันนี้ไส้มันม่วง
มันม่วงนี่ฟักทองป่ะคะ
อันนี้ฟักทองนะคะ
อ๋อ
พอค่ะเดี๋ยวเจ๊ง
ขอโทษค่ะ
ทีนี้ปรับไฟนะคะปรับไฟขึ้นไฟในอ่อนไฟนอกกลางนะคะ
อันนี้คือ อ๋อแล้วเราต้องรอนานไหมคะประมาณ
ประมาณ 12-13 นาทีน้องมิ้นอย่าลืมนะคะว่าต้องหมุนเบ้าบ่อยๆการหมุนเบ้าคือการกระจายความร้อน
อ๋อทำไมอะคะ อ๋อ
ให้ทั่วทุกเบ้าสักพักหมุนอยู่แค่นี้
อ๋อ
แค่นี้
แล้วนี่ก็คือเราก็รอไปเรื่อย
ใช่แค่นั้นแล้วก็เราก็มาทำเตาอื่นรอ
ๆเทยังไงก็คือเทแบบราดเลย
ใช่ลงตรงกลางเลยอันเนี้ย
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะลงเลย โอเค ร่อนร่อนผ้าถูกช่างหกช่างมันเร็วๆอีกนิดนึง ดีมาก
ไปว่า
เอาเลยกะทิ
ว้ายหนูทำกะทิหกทุกวันเลย
รวยรวย แรกๆก็จะเปลืองนิดนึงพอแล้วแต่จะจัดหน้าเลยนะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นแค่สองหน้าป่ะคะ
นี่หนูก็ฟักทองไว้ตรงกลางก็ได้ค่ะ
ยึบ
ไม่ได้อ่านข่าวแล้วล่ะจ้ะต่อไปขายขนมครก
โอ้ยใครบอกขนมครกทำยาก
ขายดีแน่นอน ยากไหม
นี่ก็ยากอยู่ค่ะ <laughs> ได้
เกลี่ยเกลี่ยด้วย
อยู่
เกลี่ยเกลี่ย เสร็จไหนดูฝีมือสิ ก็ฉ่ำๆอะนะเพราะใส่กะทิเยอะ
ขอโทษค่ะ
10 นาทีค่อยเช็คว่าตูดมันกรอบหรือยัง
โอเคค่ะ
ค่ะแล้วค่อยปิดต่ออีกสัก2-3 นาที สวยมากค่ะ เป็นควันที่แบบไส้กำลังจะสุก
อ๋อ
อันนี้ไส้ยังไม่สุกเท่าไหร่
อ๋อถ้าสมมติก็จะนิ่มๆแบบใสๆอ๋อเหรอคะ
ถ้าสุก มันจะขาดเลย ใช่ปึ๊บปิดต่อ
เราจะมีการทำใส่กล่องทิ้งเอาไว้แบบเพื่อให้แบบ
ไม่ พี่จะไม่ทำทิ้งไว้
ก็คือทำเดี๋ยวนั้น
ใช่ทำเดี๋ยวนั้นในหม้อเนี้ยมันมีข้าวโพดมีมันม่วงคุณจะมากินเผือกคุณก็รอไปก่อนแต่ถ้าคุณกินข้าวโพดกับมันม่วงคุณได้กินเลย
อ่ะ อ๋อ แล้วทีเนี้ยเวลาควักแบบหมายถึงว่าเวลาเราเอาออกมาคือทำไงคะ
เราต้องตัดขอบก่อนแล้วเราค่อยประกบกัน
อ๋อตัดขอบเอาพริกมันมาประกบกันเลยอ๋อ
ใช่พี่ก็มาประกบ
หนูนึกว่าแบบตัดทีละอันทีละอันทีละอัน่
ไม ว้าว ผ่านค่ะเย้้
เย
ลองดูว่าร่อนหรือเปล่านะคะ ลองดูซิ
นี่
ได้เลยค่ะ ถือว่าโอเคมากนะคะปึ๊บ
เฮ้
โอเค ตัดขอบค่ะ
ตัดขอบนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปคือการตัดขอบเฮ้ยเฮ้ย
หนูเอาช้อนด้วย ปึ๊บ เก่งมากค่ะ
ดึงได้เลยเหรอคะกลัวมันขาด
ดึงเลย
เนี่ยมันขาดอ่ะ
ดึงเลยค่ะ โอเค
เฮ้ย
อุ้ยสวยมาก
เฮ้ยไฟแรงหรือเปล่า